ครับผมสวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับผม มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันกับบาวฟินคือเก่านะครับผม นะครับทั้งช่องครูแหม่มฟาร์มครับ มื้อนี้ก็บรรยากาศแปลกหูแปลกตาไปนะพี่น้องเนาะมาน้ำโคกครับผม มื้อนี้ก็นะครับเอานกดินมานะครับมากับเซียนใหญ่ครับผมลุงอึ้งสวัสดีครับพามาทางไหนครับมื้อนี้
หม่องเก่า
มองเก้านะครับ
ติดตามนกริ้ว
น้ำนกติวตันครับพี่น้องครับผาแดงนะครับ น้ำผาแดงมานะครับมื้อนี้อีลุงเอาตัวใดมาครับ
เอามีชัย
เจ้ามีชัยนะครับมานะครับจ้าฝูงเพิ่นนะบาฟินกับบักอ้างเฮือครับ
จากเดือนละบุบ่ได้เข้าพะเนียด
ขันปอกปอก นี่ครับ แต่ว่าบ่ทันได้ยินเสียงบักดิวนะครับได้ยินแต่เสียงนกเสียงใหญ่ตัวหนึง
ถึงเนี่ย
นั่นคือได้ละเนาะเสียงคือเสียงมันอยู่ครับมาแล้วทั้งหมด โอเคครับผมเดี๋ยวจังไดขออนุญาตพากันไปใช้นกกันเนาะอีลุงเนาะครับผมไป ครับพี่น้องครับนกปลามาแล้วครับ อยู่นี่นะครับพาตัวเป็น แต่ว่าผมว่าที่เขามาบอกครับพี่น้องครับ มาเป็นใส่อ่างไว้นี่ครับ ครับ อ่างอยู่นี่ครับนี่ เดี๋ยวครับมันลงนะพาเป็นไทยนี่นะครับ นี่ครับนี่ครับ เข้ามาแล้วครับครับโอ้ยมอเตอร์ไซค์ก็มาครับ เฮ้ยลงแล้วครับลงแล้ว โอ้ยมอเตอร์ไซค์มาครับพี่น้อง ฟงนี้เลย ครับลงไปอยู่ทางนั้น ไปคุยคนครับ โอ้พี่น้องไอ้จังหวะนกลงมอเตอร์ไซค์กันมา เอ้าเป็นยังกลับมาแล้ว มาแล้ว นะครับ โอ้แล่นมาแล้วครับมาแล้วมาแล้วมาแล้ว นี่ครับ มาแล้วมาแล้ว อันนี้แล่นมาแล้ว มาแล้วครับมาแล้ว อันนี้ เอามาทางหลังครับ มาทางหลังครับพี่น้องครับ มาทางหลังมาทางหลัง โอ้ย ครับพี่น้องครับมาแล้วครับ นั่งดีอยู่ครับเซียนใหญ่นะครับ เซียนใหญ่มากครับ ใหญ่มาใส่อีกฝั่งหนึ่งครับ ประมาณคนกวนแค่เซียนใหญ่
มุดกัดผมมุด
หมดกะกัดขา ตีงก็บ่ได้ นกก็มาครับ นี่ก็ดึงแล้วครับอ้างดึงนะ ใช่ ครับพี่น้อง แต่ครับมันลงมาสิถ่ายช่องเดียวครับให้เบิ่ง ป้องเลย เอาลงแล้วครับลงแล้ว ลงแล้ว ลงแล้วลงแล้ว หางคู่ครับ นี่ครับไปฟัง เอาไปไกลพี่น้อง หางคู่ใส่ ข้างล่าง บ่ขยับครับบ่ขยับเลย ทิ้งแล้ว
เลยเลยไปเลยเลย
ทิ้งแล้วนะครับนกมา นี่ครับนี่นกป่า เสียงเลยเสียงเลยพี่น้อง นะครับปล่อยยับเข้าไปแล้ว หางคู่ใช่ครับ มาทางหลังอีกแล้วครับ
มันมองปลา
นกป่ากับคู่ครับ คู่มาทางหลัง โอ้นี่ครับ มาจังได
ถึงหาบนหกหกแล้วหลุด
มองหกหกบ่ไม่มองหกครับบ่ไปมองแปด โอ้ย ครับ นี่ ไปแล้วไปแล้ว ตีวะ ย่างแล้วครับย่างแล้ว ย่างแล้ว ย่างแล้วครับย่างแล้วไปแล้วไปแล้ว เข้าใกล้บ่วงแล้วครับ แล้ว
อะไรยังเล่นวะ อะไรยังเล่นวะ
เอ้ย โดดควมครับเห็นขึ้นควมเลยพุ่น
เบิ่งขึ้นความ ขึ้นความ
อ้างตีเอาครับ อ้างไล่ตีเลย
คือเอาแค่ละนกก็
นี่ครับ คู่เป็นคู่ครับปกติ ลุ้นอยู่พี่น้อง คู่ทั้งหลังนะครับมองเป็นแปลนมันบ่ไปมองใช้ขึ้นไว้บ่ไปครับ มาอ้างคู่ทั้งขึ้น
ไปห้องไปเก่งไว้น้ำตาลเนี่ย มันเกิดมัน มัน ไป
เขียดครับ โอ้ยย่างอ่อมไม่ใช่ปลายาง
ก็จับก็จับ โอ้ยมันคนหางบ่วงดิ ขับไปน้ำตาหนาลูกไปเนี่ย
เออมาอีกตัวหนึ่งครับ นกแม่มานกแม่มา บัดนี้ละมันสิแล่นต่ำใจ แล่นมา ลีลานะครับอ้างใส่ปีกใส่ขน นกป่าบอตีนครับพี่น้องครับ เฮ้ยมีอีกตัวนึงเข้าไปปั๊บ ไปจับทางหน้าครับไปจับทางหน้า นกแม่ไปทางหน้า
บ่เล่นไปไหนไปพุ่น คู่ดีแล้ว
บืนมาจากข้างหลังเลยเนาะ
ไปต้นหาเบี้ยนี้
ปวดแขนครับพี่น้องครับเดี๋ยวมันยางไปทางไหนทางไทยเบิ่งครับมีตัวนึงยางเข้ามาครับพี่น้องครับ
โอ้
โอ้วันนี้พาแล้วครับพากลางที่ ตัวพาขึ้นไปแล้ว มาถึงไหนสิยางเลย นะครับอยากจะเรียนไป
ขึ้นต้นไม้เบิ่ง ก็สิเห็นครับ มันตอบอย่างนั้น
ตอดดินตอดหญ้าเลย
มันก็ไม่ไปเดินที่จริง ตัวนั้นเด็กของเราไป นกตัวเราว่าหญ้ามันก็ยืนแล้ว ไล่ไปที่นกกลุ่ม
เช่นไงว่าสิไล่ใส่คนนกขุมเลยครับ
นก
รอดตอนคู่ครับ นะครับพี่น้องครับ
ไม่ได้หัวหารวานน้ำเนาะแม่งเจ็บกินแล้วเอ้ยบ่สลัด
นั่นแต่เพิ่นทางหลังแล้วติดก่อน
ตัวนั้นเข้ามา
ครับ ตัวนั้นเข้ามา
เหยียบขอนเนาะ
เหยียบขอนในขอนเนาะ เป็นไงวะ
เป็นไงที่เหยียบขอนเนาะ
โอ้ย มาปิ้งปวดแขนเลยพี่น้องเอ้ย นะครับ โอ้ นกตัวก็ย่างแก้ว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  ปานบ่อวยไปใส่คืนนะครับ เอา ถ่ายอยู่ครับพี่น้องครับ มันย่างเดี๋ยวว่าขึ้นถ่ายเบิ่งครับ มันย่างก่อน เอาครับพี่น้องครับ บ่เหยียบ <laughs> เสียงใหญ่
คนไทยคนบ่เป็น
เสียงใหญ่วะ เป็นน้ำข้นด้วย
เขาทั้งสองตัวบ่ได้ยังตัว
ห่างกัน อันนี้บ่ทันได้เก่งนะพี่น้องเนาะ มันบ่เข้าไปเตะบ่วงนะครับ มันอยู่ทาง
มือใหม่
มือใหม่นะครับผม เอา โอเคครับพี่น้องครับ เดี๋ยวก็สิไปเอานกลงเนาะ ลุงก็สิไปเอาเจ้ามีชัยลงมานะครับผม นกก็อยู่นี่ละ มื้อหน้าจั่งค่อยว่ากันใหม่ครับ มื้อนี้บ่หมานดอก มื้อนี้ มื้อเช้าไปตะหมานก็บ่หมานเนาะ เขามาไล่เอามิมครับ เฮ้ย ตายตาย เอา เดี๋ยวใหญ่ครับ ครับ ปาดแล้ว เอา นี่ครับพี่น้องครับ หม่องใส่นะ หม่องเป็ดแปนมันบ่ไปครับ เบิ่งหม่องหกๆ บ่แม่นหญ้าต่ำๆนะพี่น้อง นี่ครับ พี่ เบิ่งมันหมุนเข้าไป นี่มันหมุนมาทาง มันหมุนมายืนอยู่หลักนี่ครับ นี่คือฮอยตีนมัน ทางนั้นมันบ่ไปครับ ใส่มันก้อยบ่หรือจั่งใด เอา เป็นหยังครับ เดี๋ยวจั่งพิจารณาเบิ่งใหม่ครับตัวนี้ ทางนะครับพี่น้องครับ นกดินบ่ประสบความสำเร็จ เซียนใหญ่เฮาก็สิอ่านวางพะเนียดแล้วครับบัดนี้ เดี๋ยวมื้อรุ่นพุ้นแล้วครับ แต่ว่ามาเบิ่งทิศทางก่อนนะครับ เดี๋ยวให้เซียนใหญ่วางแผนก่อนนะครับ ว่ามันสิเป็นจั่งใดมาจั่งใดนะครับ นกตัวนี้ หวงบริเวณนี้นะครับ หันเด้ หันเด้ คือนกกดไว้ลุง
บ่แม่นนี่
บ่แม่นนกกดเด้เนาะ สิแม่นมันหั่นละนะครับ กำลังหาฮังครับพี่น้องครับ กำลังหาหม่องสิเฮ็ดฮัง
นกกำลังหา
ครับ กำลังหวง ครับ เดี๋ยวมาหาหน้า เฮาอาจสิสมแต่นกพะเนียดนี่ละ
<laughs>
นกดินมื้อนี้บ่หมานนะครับ มื้อเช้านี่เป็นตาหมานอยู่
หมานจังได๋
แล่นจุลาดจุลาดเข้ามาครับ บัดนี้เขาเจ้าผัดขี่รถมา มาหามิมกับปานนั้น โอ้ย จักสิว่าจังได๋พี่น้องเอ้ย นะครับผม มื้อนี้กะ
เป็นตาหมานเด้อมื้อนี้
มาเล็งเบิ่งครับ สำหรับมื้อนี้วันหยุดวันพืชมงคลเนาะ พี่น้องท่านใดออกต่อก็ขอให้หมานๆเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับทีมงานมื้อนี้เช้านี้ที่สิบ่หมาน แต่ว่ามื้อแลงบ่าวฟินว่าสิเอาออกอยู่นะครับ แต่ว่าจักสิไปทางใด หั่นดิ เนี่ย อาจสิเลาะบ้านครับ หรือว่าสิจังวะ เนี่ย ยังโตโตยโตโตยอยู่นะครับ
นกต่อเขา นกป่าเขามามิด
นกป่าเขามามิดครับ คู่แต่เขาคักๆ เขาบ่เฮ็ดหยังกะเซย เดี๋ยวบัดเซยไผเซยมันนะครับ เหยียดอีหันแข่งกันนะครับ กับนกป่าเนาะ แล้วก็สำหรับมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ มาตามนกหลิวกับบ่ประสบความสำเร็จนะครับ เช้านี้
แต่ว่าอยู่หม่องเก่าอยู่ นกหลิว
ครับ ยังอยู่หม่องเก่าครับผม
อยู่หม่องเก่า
เป็นจังได๋อีลุง ช่วงนี้เอฟซีถามหา หายหน้าหายตาไปทางใดนะครับ ช่วงนี้มีภารกิจนะครับ นี่ติดภารกิจทางบ้านนะครับอีลุงเนาะ ครับ ไผไปไผมากะแวะทักทายเพิ่นนะครับ ไปหลายตลาดอีลุงนี่ ขายผักนะครับ ผักออร์แกนิกเด้อพี่น้อง สนใจกะทักถามเพิ่นได้นะครับ ทางเฟซบุ๊กของแม่พุทธเอียงก็มีบ่ สาวกิฟเนาะ ต้องสาวกิฟนะครับ ของสาวกิฟนะครับ จังสิมี โอเคครับผม กะนี่แหละครับ มื้อนี้กะออกมาพอให้เอฟซีลุงอึ่งบ่คึดฮอดนะครับเนาะ พามาถ่ายเบิ่งเพิ่นนำนะครับ เพิ่นก็ว่างเครื่องมือ มื้อนี้เพิ่นก็มานำนะครับผม เดี๋ยวบ่ายเพิ่นก็ไปทำภารกิจต่อนะครับผม อ่ะ สำหรับมื้อนี้ก็นะครับ อีลุงมีหยังฝากพี่ฝากน้องเฮาบ่ มื้อนี้วันพืชมงคล
โอ้ย บ่มีแนวฝาก
บ่มีแนวฝากแล้ว ว่าซั่นว่านะครับ ว่าสิเอาซะเลยมาฝากมื้อนี้มันบ่หมานนะพี่น้องเนาะ เอ้า จังใดกะนะครับ พี่น้องเอฟซีออกต่อกับหมานสุคนนะครับเนาะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อดีนะครับ มื้อดีเก็บนกไว้ อาจสิเป็นต่อนะครับ มื้อนี้เนาะ
รู้จักคำว่ามื้อดี
นี่ <laughs> หลงมื้อหลงเว็นแล้วนะครับผม
หลงเว็น
โอเคครับผม เอา สำหรับบาวฟินกับลุงอึ่งนะครับผม กะสิขอลาพี่ลาน้องไปได้เพียงเท่านี้นะครับผม มื้อนี้บ่หมานครับผม เอา กะขอกล่าวลาพี่ลาน้องเฮาแต่เพียงเท่านี้ เอา ลุงอึ่งสวัสดีครับ สวัสดีครับผม